ทุกคนนี่ไง The Space ทุกคนจ๋าตรงซอยพญานาคบรรทัดทองทะลุได้2ทางเลยทุกคนไปรถไฟฟ้าก็สะดวกขับรถส่วนตัวก็ดีทุกคนเดินก็ได้ทุกคนเดี๋ยวจะดูนะฮะว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนดูรูปภาพก่อนไหม มีรูปภาพนี้ The Space นี่ครับทุกคน ขึ้นอย่างนี้เลยสวยๆจะมีห้องรวมห้องเดี่ยว ห้องคู่ห้องครอบครัวก็มีนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ห้องน้ำรวมก็มีนะ ใครชอบแบบใช้ห้องน้ำรวมกับคนอื่นก็เลิศด้วยห้องสวยมากทุกคน ดูสิครับทุกคนจ๋า The Space บรรทัดทองทุกคน นะครับค่อยๆดูเดี๋ยวตาปวดนะฮะ เนี่ยจะอยู่ตรงมี Facebook ด้วยทุกคนเข้าไปดูได้เลย ถ้าเกิดจะอ่านไปแบบ Space เติม S ทุกคนจ๋าไม่ใช่ Space S P A C E ที่แปลว่าช่องว่างหรือ อะไรต่างๆนานาอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะนี่เป็น Space นะฮะอีกความหมายหนึ่งทุกคน The Space นะฮะ นั้นจะออกเสียงให้ชัดๆนะฮะทุกคนอุ้ยห้องสวยทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันจ้ะทุกคนจ้ะ นะ นี่ฮะทุกคนห้องเลิศนะฮะ ห้องเลิศ บรรยากาศดีแน่นอน สวยงามทุกคนดูสิ เลิศ ชัดไหมทุกคน ทุกคนเข้าไปชมที่ Agoda ก็ได้นะครับที่ Instagram ก็มีพิมพ์คำว่า The Space ได้เลยทุกคน นี่นะครับทุกคนเข้าไปใน Agoda ได้ นะครับมีแผนที่ นี่นะครับทุกคนนี่มีทำเลที่ตั้งด้วยนะ อยู่ถนนบรรทัดทองเลยแต่เข้าได้2ทางนะครับทุกคน ห้องพักจะหลากหลายนะฮะทุกคนจะเป็นห้องเดี่ยวเป็นหมู่ก็ได้มากันเป็นคณะก็ได้ห้องเดี่ยวห้องรวมข้างล่างมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะฮะใครไม่อยากจะออกไปไหนก็สั่งข้างล่างบริการเขาพร้อมครบครันทุกคนแต่ถ้าเกิดใครจะไปข้างนอกก็เดินออกไปร้านรวงบรรทัดทองก็เพียบค่ะทุกคนจ้ะ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ The Space นะครับทุกคน